สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะพาท่านผู้ชม มาขึ้น ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับ เราจะ ขึ้นทางด่วนที่ดอนหัวฬ่อ ดอนหัวฬ่อนะครับไม่ต้องรับบัตรนะครับอ๋อรับบัตรด้วย รับบัตรวะ รับบัตร รับบัตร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  รับบัตรอ๋อ ขึ้นที่ทางด่วนดอนหัวร่อ เราจะไปพัทยากันนะครับ ตามมาชมกันเลยนะครับ โอ้โหทางเลี่ยมมากเลยเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมเล่เลไล ชมกันไปเลยนะครับ เป็นยังไงครับวิวทิวทัศน์ สวยงามมากมอเตอร์เวย์ จากดอนหัวฬ่อ อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวเราจะไปพัทยากันนะครับ ดูกันยาวๆไปเลย เป็นยังไงครับ ช่วงนี้อุ๋งอิงก็ไม่ได้ไปถ่ายนะครับเพราะว่า เขาปิดฤดูกาล เราก็เลยไม่ได้ตามไปตาม ปิดฤดูกาล ถ้ามาเล่นแถวชลบุรีกรุงเทพนี่ก็พอไปดูได้ มาเลนนี้ดีกว่ารู้สึกถนนจะดีนะ โอ้ รถค่อนข้างมากนะฮะแต่ก็คล่องตัว วิ่งตามกันไปเรื่อยๆ โอ้โห ชลบุรี10บ้านบึง27แกลง102 จุดพักรถหนองรี1 3 กิโลเมตร ทางออก2 กิโลเมตร ชลบุรีบ้านบึงแกรงทางออก2 กิโล ทางออก9บางแสนพัทยาระยองตรงไป แยกซ้ายก็ชลบุรีบ้านบึงแกรง คันนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ผมอ่านทุกความคิดเห็น ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชม ร่ำรวย ร่ำรวย สวัสดีครับ